เรารู้จักกันมานานมากแล้ว แต่เราอะสนิทกันจริงหรือเปล่านะ
อันนี้แหละเออ
เราเลยต้องมาทำความสนิทชิดเชื้อด้วยการพูดคุยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็คุยกับตัวเองทุกวันฉัน self talk อยู่นะ แต่เรา self talk เพื่อโปรแกรมตัวเองไปสู่ข้างหน้า หรือเรา self talk หรือเราคุยกับตัวเองจริงๆ คุยกับตัวเอง หรือเราทำอะไรวันนี้ครูผึ้งอยากเชิญชวนมาวาด
อะไร
Mandala ไปคุยกับตัวเองไปเราอยากจะคุยแบบไหนก็คุย ลองคุยแบบธรรมชาติค่ะ ให้มันเป็นธรรมชาติ <laughs> เรามาคุยกับตัวเอง เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็คุย ถามจริงๆ คุยกับตัวเองอะค่ะ คุยแบบไหนหนึ่งนะ คุยกับตัวเองหนึ่งคุยกับตัวเองแบบไหนสองคุยกับคนอื่นกับคุยกับตัวเองอะค่ะ เป็นแบบไหน เราสนิทชิดเชื้อกับคนอื่น มากกว่าสนิทชิดเชื้อกับตัวเองหรือเปล่าสามเรารู้จักตัวเองไหม ที่เราบอกว่าเราสนิทกับตัวเอง เรารู้จักตัวเองไหมว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร เวลาทำอะไรแล้วบางอย่างข้างในเขาอึดอัด เราได้ทันสังเกตเขาไหมว่าเฮ้ยว่ะเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร เราได้รู้จักเขาแบบนี้หรือยัง สนิทกับเขาแบบไหน คุยกับเขาแบบไหน คุยกับเพื่อนแบบไหนเหมือนกันไหม เราให้เขาเป็นพิเศษหรือเปล่า รู้จักเขารู้จักตัวเองเนี่ยเรารู้จักเขาข้างในเราเนี่ยแบบไหน เราทำความสนิทชิดเชื้อกับเขาแบบไหน มันน่าสนใจเนาะสำหรับครูผึ้งรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยค่ะ